สวัสดีครับผู้บ่าวเจแปนครับ นี่ผู้บ่าวเจแปน อยากกินก๋วยเตี๋ยวครับ เลยไปตลาด เส้นเฟยครับเนี่ย นี่ครับ นี่ผัก ผักบุ้ง ผักบุ้งกะ บ่งามดอกเหลืองๆครับ มาทางนี้กะ กระเทียมเจียวครับ กระเทียมเจียวใส่กากหมูสักอย่างแซ่บๆเลยครับ คั่วพริกหอมๆกัน นี่น้ำซุปที่เด็ดอยู่นี่ครับ เห็นบ่พี่น้อง แต่แซ่บบ่ครับ มีลูกชิ้นพร้อมเด้ลูกชิ้นลูกละ ชิ้นเด้งๆครับ แซ่บๆเหมือนกันเด้อครับ แซ่บนี่ อันนี้หมูหมักครับ น้องพี่น้อง คั่วพริกก่อน คั่วพริกป่นตำเอายังหอม น้องบ่ทันมาอยู่ครับ ผมใส่ อยู่ผู้เดียว เลยเฮ็ด นี่ท่าครับ มาแซ่บๆเหมือนกันเด้อครับผู้ใดบ่ได้กินก็ได้ ชิ้นใหญ่ๆครับ ชีวิตในเมืองนอก ชีวิตในต่างแดนเพราะทำนี่แหละครับ มีหยังกับแบ่งกันกินครับ หาเบิ่งกันตอนกินครับคลิปใหม่ครับก่อนเด้อครับ สวัสดีครับ